ทำเสร็จแล้ว ทีนี้ฉันก็จะทำลายป้อมปืนของพวกแกให้หมดเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้เป็นปืนใหญ่ด้วยชอบเลย อืม อ้าวเฮ้ยพอทำลายอันหนึ่งปุ๊บอันอื่นมันพังเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมีเวลาจำกัดด้วยอ้าว เติมเลือดหนึ่งขีดแล้วก็วิ่งอุ้ย โอ้ดีเนี่ยเติมเลือดไม่งั้นไปไม่งั้นกูไปสบายแล้วโอ้โห หรือว่าจะหรือว่าจะคำนวณผิดว่าวิ่งไปนี่ดีสงสัยคงคำนวณผิดครับแต่ในเมื่อวิ่งไปแล้วก็วิ่งยาวเลยครับวิ่งยาวเลยนักศึกษา วิ่งยาวเลย เออ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วลงยังไงเนี่ย อย่าบอกนะว่าลงยัง เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะลงไม่ได้ โอ้ไม่นะชิบหายแล้วกูแม่งทำแล้วรู้นะว่าวิ่งวิ่งอย่างนี้มันต้องกดปุ่มสำรวจรัวๆด้วย ไม่นะ ไม่นะโอ้ยาวเลยฉัน เอ้ยทำไมมัน fail อย่างนี้ โอ้ยโอ้ยทำไมฉันต้องวิ่งใหม่โอ้ย ไม่ทำไมมัน fail อย่างนี้วันนี้เมื่อวานกูคิดว่าแย่แล้วนะวันนี้แม่งแย่กว่าอีกเฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้โห หนึ่งเจ็ดวินาทีวิ่งไปให้โดนระเบิดตายเลยครับตอนนี้โมอารมณ์เสียแล้วหงุดหงิดแล้ว วิ่งไปโดนระเบิดตายเลยเย้ อุ้ย อะไรวะ เดี๋ยวดูเดจะไปเริ่มไหน อืมพูดจริงๆถ้าเริ่มใหม่หมดตั้งแต่ต้นเลยนี่ผมจบ part นี้เลยอะไว้ต่อ part หน้าเลยอะ อะไรวะ เดี๋ยวดูได้เริ่มไหนให้ไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น chap chapter นี่กู กูจบ part เลยอะไว้ต่อกัน part หน้า มาค่ายหมดจะมากี่ตัวคะเนี่ยจะใช้ปืนกลศาสตร์ไม่เหลือเลย เออเออไม่อ้าวเฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอเมื่อกี้จำได้เลือดเหลืออีกเยอะเอ้ยทำไมปากนี้มันตายเยอะจังเลย โอ้ อ่า ทีประตูวิ่งออกมาเฮ้ยมีของอยู่ข้างหน้า เฮ้ยเสียง เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกูจะเก็บของทำไมมันชอบโดนอย่างนี้ทุกที ทำไมฉันต้องโดนอย่างนี้ทุกทีเลย เอื้อ เจ็บเนอะ กูก็เจ็บเหมือนกันที่หน้า เฮ้อ อีพวกมึง เฮ้ยไม่ใช่พวกมึงมึงสิ โอ้เจ็บชักดิ้นชักงอหมดแรง ได้เวลาถึงจุดจบแล้วลีออนจุดอมเหรอ อัมเบร่าเกี่ยวอะไรด้วยอัมเบร่าก็คือบริษัทที่ผลิตยายังไงล่ะ ก็รู้แล้วมันผลิตยาแล้วก็สร้างหายนะกับแรคคูซิตี้เฮ้ยให้กูกดด้วย เออเฮ้ยอยู่ดีก็ขึ้นไม้กดไม่ต้องไม่ถามสุขภาพเลยปล่อยตายไปปล่อยลีออนกูตายไป